คลิปที่แล้วเราได้ทราบกันแล้วว่าหนังสยองขวัญของต่างประเทศเรื่องใดบ้างที่สร้างมาจากเรื่องจริง คราวนี้เรามาดูฝั่งไทยกันบ้าง หลายเรื่องทีเดียวที่ผู้สร้างกล่าวว่าสร้างมาจากเรื่องจริง ตีสามคืนสามตำนานแม่ชีหัวขาดโรงเรียนคอนแวนต์ โรงเรียนหรือสถานที่เก่าแก่ ส่วนมากก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานลี้ลับกันทั้งนั้น นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่มีการเล่าต่อๆกันมา ในโรงเรียนคอนแวนต์แห่งหนึ่ง วันนานมาแล้วมีแม่ชีท่านหนึ่งศรัทธาในพระเจ้าเป็นอย่างมาก และอุทิศตนให้แก่ศาสนา โดยการอยู่ปฏิบัติแต่ในโบสถ์จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเกิดมีความรักและรู้สึกผิดต่อพระเจ้า จึงฆ่าตัวตายเพื่อล้างบาป ไม่มีการระบุแน่ชัดว่าโดยวิธีใดทำไมเธอจึงกลายเป็นแม่ชีหัวขาด เรื่องนี้จึงเป็นที่เล่าขานว่า หากใครต้องการที่จะสมหวังในความรัก ให้ไปบนบานศาลกล่าว และหากสมหวังแล้ว ให้ไปเล่นเปียโนตอนตีสามหนึ่งเพลง ให้แม่ชีฟัง เพราะแม่ชีเป็นคนที่ชอบเปียโนเป็นอย่างมาก การเล่นให้เธอฟังเพื่อตอบแทนที่ทำให้สมหวังในความรักนั้น หากโชคดีอาจได้พบเจอแม่ชีมายืนฟังอยู่ก็ได้ มหาลัยสยองขวัญ ภาพยนตร์ที่รวบรวมตำนานผีจากมหาลัยต่างๆไว้ด้วยกัน คนที่เคยศึกษาในมหาลัยนั้นๆ ยืนยันแล้วว่ามีจริง 1. ศาลในห้องน้ำหญิง เป็นเรื่องแปลกมากใช่ไหม หากว่ามีการตั้งศาลในห้องน้ำ หากคุณเห็นคุณจะกล้าเข้าไปใช้บริการหรือไม่ ตำนานเล่าว่านักศึกษาคนหนึ่งที่ผิดหวังจากความรักมาผูกคอตายที่ห้องน้ำแห่งนี้ หลังจากนั้นมีผู้พบเห็นเหตุการณ์ประหลาดมากมาย จึงได้ร่วมกันตั้งศาลขึ้นเพื่อให้วิญญาณมีที่อยู่และไม่ไปรบกวนผู้อื่น 2. ลิฟต์แดง ลิฟต์สีแดงที่มีประวัติน่าสะพรึง กล่าวกันว่าเมื่อช่วงเหตุการณ์ตุลาวิปโยค นักศึกษาต่างหนีไปซ่อนตัวตามที่ต่างๆในมหาลัย และนักศึกษากลุ่มหนึ่งเข้าไปในลิฟต์เพื่อหนีไปชั้นอื่น แต่เมื่อลิฟต์เปิดขึ้น ทหารที่รออยู่แล้วได้กระหน่ำยิงนักศึกษาตายหมดทั้งลิฟต์ หลังจากนั้นมีการทำความสะอาดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถล้างคราบเลือดออกได้ จึงทาลิฟต์เป็นสีแดง มีผู้เจอเหตุการณ์น่าขนลุกมากมายเมื่อใช้ลิฟต์ตัวนี้ และได้เล่าขานต่อๆกันมา ในปัจจุบันแม้จะมีการเปลี่ยนลิฟต์เป็นตัวใหม่แล้วก็ตาม แต่ประตูลิฟต์สีแดงก็ยังคงเก็บรักษาไว้ที่มหาลัยแห่งนั้น 3. ตำนานป๊อกป๊อกครืด จากมหาลัยทางภาคเหนือ เป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังมากเรื่องหนึ่ง เล่าว่าเมื่อนานมาแล้ว นักศึกษาสาวสองคนพักด้วยกันที่หอพักมหาลัยแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่าหอเจ็ด สมัยนั้นยังรกร้าง เป็นพงหญ้า และกลางคืนมืดไม่มีแสงไฟ คืนหนึ่งนักศึกษาคนหนึ่งไม่สบาย รูมเมทชวนไปหาข้าวกินแต่เธอไปไม่ไหว รูมเมทจึงไปคนเดียว แต่สัญญาว่าจะซื้อราดหน้ามาฝาก เธอจึงได้กินยานอน รูมเมทหายไปนานมาก นักศึกษาสาวคนนั้นจึงงีบหลับไปเพราะพิษไข้ เธอตื่นขึ้นมาอีกที เมื่อได้ยินเสียง ป๊อกป๊อกมาจากทางบันได แล้วก็ตามด้วยเสียงครืดครืดเหมือนเสียงลากอะไรบางอย่าง เสียงป๊อกป๊อกครืดดังอยู่สักพัก แล้วก็มีเสียงเคาะประตูห้อง เธอเปิดประตูไม่เจอใคร พบแต่ห่อราดหน้าแขวนอยู่ และมีรอยน้ำเต็มทางเดิน เธอสงสัยว่าทำไมห่อราดหน้ามาอยู่ตรงนี้ได้ รุ่งเช้ามีคนบอกว่ารูมเมทของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืนตอนค่ำ สภาพศพ แขนและขาหักทั้งสองข้าง เพราะคนร้ายใช้ไม้ทุบเพื่อไม่ให้หนีแล้วข่มขืน แสดงว่าเมื่อคืนคนที่มาส่งราดหน้าให้เธอคือ ตอนแรกไม่มีคนเชื่อที่นักศึกษาคนนี้เล่า แต่คนอื่นๆที่พักห้องข้างกัน ก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงป๊อกป๊อกครืดเช่นกัน ลัดดาแลนด์ เรื่องเล่าของหมู่บ้านทางเชียงใหม่ หมู่บ้านนี้ถือเป็นหมู่บ้านของคนฐานะดีทีเดียว แต่มีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อบ้านหลังหนึ่งถูกคนร้ายฆ่ายกครัว จากนั้นเป็นต้นมา คนที่อาศัยอยู่ละแวกนั้น ก็ล้วนแต่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ หรือแม้กระทั่งเจอครอบครัวที่ตายไปแล้วมาปรากฏกายให้เห็น เมื่อโดนหลอกกันมากมาย ก็พากันย้ายออกไปเกือบหมดหมู่บ้าน ว่ากันว่าทั้งหมู่บ้านนั้น เหลือเพียง3หลังที่ไม่ย้ายออกไป และหลังหนึ่งเจ้าของเป็นชาวต่างชาติไม่ค่อยอยู่บ้าน จึงจ้างเด็กสาวชาวพม่ามาเฝ้าบ้าน และเด็กพม่านี้ถูกโจรฆ่าตาย ซ่อนศพไว้ในห้องเก็บของใต้บันได กว่าจะพบศพก็2 เดือนผ่านไป จากการที่กลิ่นโชยออกมา แต่แรกๆที่คนไม่สงสัย เพราะยังคงเห็นหญิงสาวมานั่งที่ระเบียงบ้านทุกวัน บ้านขังวิญญาณ บ้านหลังนี้เล่ากันว่าเป็นบ้านที่เฮี้ยนมากหลังหนึ่ง ตั้งอยู่แถวหนองแขม เจ้าของบ้านคนเดิมเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาได้ฆ่าเมียตัวเองตาย เพราะแค้นที่เมียไปมีชู้ หลังจากฆ่าเมียแล้ว เขาก็ยังได้ฆ่าลูกของตัวเอง ก่อนจะฆ่าตัวตายตาม ก่อนหน้านี้มีคนมาอยู่หลายครอบครัวและทุกครอบครัวต่างก็เจอเรื่องราวแปลกๆ ต่างประสบอุบัติเหตุภายในบ้าน คนในบ้านได้รับบาดเจ็บแปลกๆ หรือไม่ก็ฆ่ากันตาย ปัจจุบันบ้านหลังนี้ติดประกาศขายมานานในราคาถูก ก็ยังไม่สามารถขายออกไปได้ ผีช่องแอร์ เป็นเรื่องที่เคยมีคนโทรไปเล่าในรายการ The Shock และเป็นเรื่องที่ได้รับการโหวตว่าน่ากลัวที่สุด เรื่องมีอยู่ว่านักดนตรี 6 คนไปเล่นที่หาดใหญ่ และได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อตกค่ำพวกเขาได้นั่งเล่นไพ่กัน จากนั้นก็เหมือนเห็นเศษผ้าปลิวมาจากช่องแอร์ คนแรกจึงลุกไปดึงเศษผ้าออก เพราะมันสร้างความรำคาญแก่สายตา แต่เขาก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง และเดินออกจากห้องไปเงียบๆ เพื่อนอีก5คนก็งงว่าเป็นอะไร จากนั้นคนที่2ก็ไปเปิดที่ช่องแอร์เช่นกัน เพื่อที่จะไปเอาผ้าออก และเขาก็เป็นเหมือนคนที่1นิ่งเงียบและเดินออกจากห้องไป คนที่3และ4ก็เป็นแบบเดียวกัน จนเหลือ2คนสุดท้าย เริ่มไม่สนุก ทั้งคู่เลยปีนไปดูเพื่อจะรู้ว่าทั้ง4คนนั้นเจอกับอะไร แล้วเขา2คนก็ได้เจอหน้าผู้หญิงอยู่ในช่องแอร์นั้น ผมถูกผูกติดไว้กับตะแกรงในช่องแอร์ ใบหน้าแววตาโกรธแค้นอาฆาต ทั้งสองคนรีบไปสมทบกับเพื่อนข้างล่าง แล้วทั้ง6ก็ไปตามถามผู้ดูแลโรงแรมได้ความว่าห้องนั้นเคยมีคดีฆาตกรรมหญิงบริการคนหนึ่ง ซึ่งถูกแขกฆ่าตัดคอ เอาร่างซ่อนไว้ใต้เตียง ส่วนหัวเอาใส่ไว้ในช่องแอร์ ปกติห้องนี้ปิดตายไว้ แต่ห้องเต็มเลยเป็นความโชคร้ายของนักดนตรีทั้ง6คนนี้ จากนั้นพวกเขาก็ตายไปทีละคน คนที่1ถึง4ตายไปในเวลาเพียงอาทิตย์เดียว คนที่เหลืออีก2คน คนหนึ่งหนีไปต่างประเทศ อีกคนก็เป็นคนที่มาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง หนังผีที่สร้างจากเรื่องจริงของไทยนั้น ดูไปดูมา น่ากลัวกว่าหนังต่างประเทศมากมาย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เชื่อหรือไม่กับเหตุการณ์เหล่านี้ คลิปหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ชมอีกเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Oh, but you still amaze me.